นูก็ชอบมากเลยอะไรเงี้ยค่ะในแบบกฎหมายของอิสลามหรือว่าเอ่อกฎอะไรที่แบบของผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ชื่ออะไรครับผม อันนี้ศึกษาอิสลามมานานหรือยังครับ
ก็ได้ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
โอ้นานมากเลยแล้วติดต่อใครมานะฮะที่ก่อนหน้านี้
<laughs> อ๋อพอดีเห็นในติ๊กเขาก็เลยทักไปถามค่ะว่าเออเข้ารับอิสลามต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารับมุสลิมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยทักมาแล้วก็แนะนำเฟซนี้มา
โอเคผมก็เป็นมุสลิมใหม่เหมือนกันเพิ่งรับอิสลามมาประมาณสามปี
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วก็สอนรับอิสลามมาหลายคนแล้วครับซึ่งสิ่ง
อืมค่ะ
สิ่งหลักๆที่จะทำให้รับอิสลามได้เนี่ยก็มีหกเงื่อนไขที่ถ้ายอมรับหกเงื่อนไขนี้ได้เนี่ยก็สามารถรับอิสลามได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะไล่หกเงื่อนไขให้ฟังแล้วก็ดูว่าเรายอมรับได้ไหมนะครับ
ค่ะ อ๋อได้ได้ค่ะ
เงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยคือต้องยอมรับว่าอัลลอฮ์เนี่ยคือพระเจ้าที่แท้จริงเป็นผู้สร้างและบริหารจัดการสรรพสิ่งทั้งหมดสิ่งถูกสร้างทั้งหมดในจักรวาลนี้ยอมรับได้ไหมครับว่าอัลลอฮ์คือผู้เดียวเท่านั้น
ค่ะ ยอมรับค่ะ
โอเคแล้วก็ ข้อที่สองก็คือต้องยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์ในการเคารพสักการะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์กราบไหว้วิงวอนขอพรต่ออัลลอฮ์ได้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ต้องปฏิเสธการขอต่อสิ่งอื่นการเคารพสักการะต่อสิ่งอื่นยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้
แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยคือต้องยอมรับว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขและ
ค่ะ
ทุกตัวอักษรเนี่ยเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ทั้งหมดยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับค่ะ
ข้อที่สี่ก็คือต้องยอมรับว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายที่อัลลอฮ์เนี่ยส่งมาสอนศาสนาให้กับมนุษย์ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
และข้อที่ห้าก็คือนี้เป็นข้อที่สำคัญสำหรับคนที่จะรับอิสลามก็คือต้องยอมรับบทบัญญัติทั้งหมดที่อิสลามเนี่ยได้บัญญัติไว้ที่อัลลอฮ์เนี่ยได้บัญญัติให้กับมนุษย์มาแม้ว่าในบางข้อเนี่ยเรายังทำไม่ได้เช่นบางทีเรายังหาอาหารฮาลาลไม่ได้สมมุติว่าเรากินของที่ฮารอมอยู่ก็ยอมรับไปก่อนว่าเป็นความผิดหรือว่าเรายังคุมหัวไม่ได้เนี่ยก็ยอมรับไปก่อนว่าเป็นความผิดแต่ว่าเราสามารถรับอิสลามได้อันนี้ยอมรับได้ไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ <coughs> ยอมรับค่ะ
แล้วก็ข้อที่หกก็คือต้องยอมรับว่าอิสลามเนี่ยเป็นแนวทางเดียวที่เป็นทางรอดสำหรับมนุษย์ในโลกหน้าเนี่ยมีแต่ผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่จะรอดได้ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ แต่ว่าอะไรข้อข้อข้อที่ห้าค่ะพอดีถ้าแบบอันนี้คือถ้าคุมอะไรเงี้ยยังไม่สะดวกคุมผ้าอะไรเงี้ย
อ่าคือการคลุมหัวเนี่ยเป็นภาคบังคับแต่ว่าถ้าเกิดเรายังทำไม่ได้เนี่ยให้ยอมรับไปก่อนว่าเราทำผิดอยู่แล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ไปซึ่งสามารถรับอิสลามได้แม้ว่าเรายังคลุมหัวไม่ได้ครับ
ค่ะ อื มได้ค่ะ
โอเคอ่าถ้าเกิดยอมรับหกข้อนี้ได้เนี่ยก็สามารถรับอิสลามได้เลยเดี๋ยวผมสอนรับให้เลยตอนนี้ผมจะกล่าวเป็นภาษาอาหรับแล้วก็กล่าวตามผมนะครับ
ได้ได้ ค่ะ
โอเคอัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อันลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูล
รอซู
อัลลอฮ์
อัลเลาะห์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
หรือสิ่งอื่นใด
หรือสิ่งอื่นใด
ที่คู่ควร
ที่คู่ควร
แก่การถูกเคารพสักการะ
แก่การถูกเคารพสักการะ
ถูกอ้อนวอนขอพร
ถูกอ้อนวอนขอพร
นอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น
นอกจากอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวเท่านั้น
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
นบีมูฮัมมัด
นบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
และเป็นบ่าวของอัลลอฮ์
และเป็นบ่าวของอัลเลาะห์
อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัรครับ อันนี้คุณรับอิสลามเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
อ๋อขอบคุณค่ะ
เป็นมุสลิมแล้วนะครับผม
ค่ะ
ก็ขอเล่าที่มาหน่อยได้ไหมว่าที่ศึกษามาศึกษาผ่านทางไหนบ้าง แล้วก็จุดไหนที่ทำให้มาสนใจอิสลาม แล้วก็มั่นใจว่าอิสลามเป็นความจริง
คือหนูอ่ะคือหนูคุยกับเอ่อค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออลองมาศึกษาดูที่จริงหนูก็นับศาสนาใช่ค่ะคือเป็นศาสนาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่เขาไอ้นี่มาหนูก็ไม่ค่อยหนูก็ไม่ค่อยแบบไปกับทางแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยที่จะแบบไปกับทางอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็เลยแบบก็เลยมาศึกษาแล้วก็ศึกษาจากในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาข้อมูลอะไรอย่างงี้ในทางทางอินเทอร์เน็ต
ส่วนใหญ่ในดูใน YouTube หรือว่าดูเป็นในค้นอ่านเองครับ
ดู ดูใน YouTube ค่ะแล้วเขาก็จะบางกฎบางข้ออะไรเงี้ยหนูก็ชอบมากเลยอะไรเงี้ยค่ะในแบบกฎหมายของอิสลามหรือว่าอ่ากฎอะไรที่แบบของผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อเช่นเช่นอะไรครับ ยกได้ไหม ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ที่หนูชอบก็คือแบบอะไรนะรักนวลสงวนตัวใช่ไหมคะที่แบบไม่ได้แบบให้แบบการแต่งตัวที่แบบ
อ่า ไม่ได้แต่งโป๊โป๊
อะไรนะคะเออใช่ใช่ค่ะหนูชอบประมาณนั้นแล้วแบบกฎหมายมันคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่คุ้มครองผู้หญิงให้
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเข้มงวดเลย คือถ้าผู้หญิงออกจากบ้านเนี่ยก็ให้มีภาษาอาหรับเรียกว่ามะรอม
แล้ว ใช่ใช่
ก็คือแบบผู้ปกครองหรือว่าผู้ชายสามีเนี่ยให้ตามไปด้วยเพื่อป้องกันการอันตราย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าจะออกไปก็ต้องแบบขออนุญาตอะไรต้องบอกอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็ปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็ศาสนานี้ก็ถือว่าดีอะไรเงี้ยแบบสอนผู้หญิงกับผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
หนูก็เลยแบบเริ่มชอบอะไรเงี้ยหนูก็ศึกษามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่หนูก็ไปอ่านนะหนูก็เจอว่าทำไมงานแต่งของอิสลามแล้วแบบง่ายแค่แบบมีแค่นู่นนี่นั่นแต่ว่าแบบเหมือนตัดภาพมาที่แบบบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะที่แบบเวลาแต่งงานทีนี่แบบเสียตังค์เยอะมากเลย
ใช่ใช่พอยิ่งแต่งแต่งยากการผิดประเวณีมันก็ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยเพิ่งพี่ชายเพิ่งแต่งงานไปเดือน เดือนมีนาที่ผ่านมาโหแม่หมดตังค์เยอะมากเลยหนูก็เลยบอกโอ้ทำไมแต่งงานแล้วทำไมแต่งงานแล้วทำไมต้องแบบเสียตังค์เยอะขนาดนี้ไหนจะต้องแบบสินสอดฝ่ายหญิงแล้วไหนจะแบบจัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ
อืมใช่
โหมันเปลืองมากอะ <laughs> บอกแม่เลย
เดี๋ยวติดหนี้ติดอะไรกันก็วุ่นวายเลย
ใช่ค่ะแต่อันนี้หนูก็ไปดูมาเขาแต่งงานก็แบบแค่แบบง่ายๆแค่แบบทำพิธีเสร็จแล้วก็แบบเราจะมีข้าวหรือไม่มีอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยแบบจัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
มีสลาม
คือเน้นเน้นให้ง่ายที่สุดให้ให้ถูกต้อง
ใช่ใช่
เพราะการแต่งงานนี่ก็ถือเป็นเป็นแบบอย่างของท่านนบีข้อหนึ่งที่เป็นความดีด้วยแต่งงานแล้วก็ได้บุญด้วยเพราะนบีได้ทำแบบอย่างเอาไว้ก็จะทำให้ม่นุษย์เนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นลองดูแนวทางต่างๆที่พยายามดับธรรมชาติพื้นฐานตัวเองก็คืออย่างพวกนักบวชที่ไม่ไม่แต่งงานกันเนี่ยสุดท้ายเกิดความเละเทะผิดประเวณีกันเองกับกับกับอะไรเงี้ย
ใช่ ใช ใช่เพิ่งหนูก็เพิ่งเห็นข่าวไอ้
ซึ่งมันมี
โอ้โหอะไร
อืม แล้วพวกแนวทางพวกนี้มันทำให้ไม่ไม่มั่นใจในรากฐานของตัวเองไม่มั่นใจในเรื่องของชีวิตหลังความตายมันเลยกล้าทำความผิดกันอย่างนั้นอืมโอเคแล้วจุดไหนที่แบบทำให้มั่นใจว่าเนี่ยอิสลามนี่แหละมาจากผู้สร้างมาจากพระเจ้าที่แท้จริง
ใช่ ใช่ คือเวลาที่แบบหนูเดือดร้อนอะไรเงี้ยหนูจะชอบแบบว่าวิงวอน กับอัลเลอฮ์ตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบคือมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะมีแบบเออเรื่องนี้แย่อะไรเงี้ยเรื่องต่อไปดีอะไรเงี้ยหนูก็แบบเออหนูก็เชื่ออะไรเงี้ยว่าว่าเออหนูวิงวอนอะไรเงี้ยท่านรับรู้อะไรเงี้ยหนูก็
อ่า อืม อ๋อ
หนูก็วิงวอนทุกวันอะไรเงี้ย
ทำดีนะโอเคแล้วเรื่องนี้ก็เยอะมากเลยคนที่ลองขอต่ออัลเลาะห์แล้วก็อัลเลาะห์ก็นำทางให้มารับอิสลาม
ใช่ ตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยไอ้นี่แล้วทีนี้หนูก็ลองดูว่าถ้าหนูขอแล้วจะได้ไหมอะไรเงี้ยหนูขอหนูก็
อ่า
คือหนูก็แบบลองวิงวอนดูอะไรเงี้ยก็คือแบบวัดเลยว่าเออเนี่ยถ้าได้เนี่ยหนูก็คือแบบโอ้โหแบบเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยหนูก็เลยลองขอดูอะไรเงี้ยปรากฏว่าอีกแป๊บนึงอะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนที่หนูขอหนูก็อ๋อ
อืม
หนูก็เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเชื่ออะไรเงี้ย
ทำดีนะ ตอนขอนี่ขอยังไงครับแบบยกมือแล้วพูดออกมาหรือว่าขอในใจครับ
ขอในใจค่ะหนูขอในใจว่าหนูอยากแบบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยขอในใจแล้วก็แบบพยายามพูดหนูไม่ได้ยกมืออะไรเหมือนที่แบบเขาขออะไร
โอเคโอเค
ไม่ได้แบบไหว้เหมือนพุทธนะ
ก็ก็จริงๆอัลเลาะห์เนี่ยทรงรู้ทรงรู้ใจอยู่แล้วว่ามนุษย์ต้องการอะไรกันอัลเลาะห์ก็เลยตอบรับให้ซึ่งหลังจากนี้ถ้าเกิดจะขอเนี่ยเราก็เพิ่มเพิ่มไปด้วยคือยกมือแล้วก็พูดออกมาเลยก็ได้อัลเลาะห์เนี่ยจะมีการตอบรับของพระองค์เนี่ยสามแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งเนี่ยคือตอบรับตามที่ขอเลยหรือว่าแบบที่สองเนี่ยคือตอบรับด้วยกับการที่ให้สิ่งอื่นแทนซึ่งบางทีเราอาจจะมองไม่ออกเช่นบางทีเราขออย่างหนึ่งแต่ว่าเราไม่เราไม่ได้สิ่งนั้นแต่อัลเลาะห์เนี่ยคุ้มครองด้วยกับการที่เราพ้นจากภัยต่างๆพ้นจากการถูกรถชนจากอะไรพวกนี้หรือว่าข้อที่สามเนี่ยอัลเลาะห์ไม่ได้ตอบรับในโลกนี้แต่ว่าเก็บเป็นรางวัลให้โลกหน้าซึ่งเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่สุดใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ยกมือ ค่ะ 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 ลงนาน ค่ะ หนูก็ขอหลายรอบแล้วหนูก็หนูก็แบบได้ได้แทบทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
อ๋อทำดีละเป็นความเมตตาอย่างมากเลยครับก็
อ่า
ให้ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ด้วยกับการที่มาพยายามทำทำความดีตามที่อัลเลาะห์ได้สั่งใช้ไว้
ค่ะ